สวัสดีค่ะนักเรียนแก๊สและทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะ วันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของแก๊ส และกฎของบอยนะคะ แก๊สและทฤษฎีจลน์ของแก๊สนักเรียนนะคะจะได้พบแล้วก็จะได้เรียนนะคะในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าในภาคเรียนที่หนึ่งเนาะะ ซึ่งอยู่ในรายวิชาเคมีนั่นเองค่ะ ค่ะเรามาขึ้นในเรื่องของทฤษฎีจลน์ของแก๊สกันก่อนเนาะว่าเขาเก่าเขากล่าวเอาไว้ว่ายังไงบ้างเนาะอ่ะทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะคะนักเรียนกล่าวไว้ว่าหนึ่งค่ะแก๊สประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมากนะคะโดยปริมาตรของอนุภาคเนาะ โดยปริมาตรของอนุภาคเหล่านี้นะคะ จะมีค่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุนั่นเอง สอง อนุภาคของแก๊สนะคะจะอยู่ห่างกันมากเลยค่ะและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคเนี่ยน้อยมากจนถือได้ว่าไม่มีแรงกระทำต่อกันนั่นเองค่ะ อ่ะ สาม แก๊สนะคะแต่ละอนุภาคเนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในทิศทางที่ไม่แน่นอนนะคะด้วยอัตราเร็วคงที่ นะคะที่แตกต่างกัน ซึ่งมีพลังงานจลน์นะคะไม่เท่ากันเมื่อเกิดการชนกันนะคะจะมีการถ่ายเทพลังงานให้แก่กัน โดยไม่สูญเสียพลังงานจลน์รวมนะคะทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยนะคะมีค่าคงที่นั่นเอง ต่อมาข้อที่สี่สำคัญนะคะพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สนะคะจะขึ้นอยู่กับ อุณหภูมิเท่านั้นนะคะพลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สนะคะจะขึ้นอยู่อุณหภูมิเท่านั้นนะคะไม่ขึ้นกับแก๊สชนิดไม่ขึ้นกับชนิดของแก๊สเนาะที่อุณหภูมิเท่ากันนะคะนักเรียน ที่อุณหภูมิเท่ากัน แก๊สทุกชนิดนะคะจะมีพลังงานจลน์เฉลี่ยเท่ากัน เมื่อเพิ่มอุณหภูมินะคะจะทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้น นะคะเพิ่มอุณหภูมิทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้นจึงทำให้พลังงานจลน์เฉลี่ยของแก๊สเพิ่มขึ้นนะคะ แก๊สอุดมคตินะคะจะมีพฤติกรรมเป็นไปตามทฤษฎีจลน์ของแก๊สทุกประการเลยค่ะสำหรับแก๊สทั่วไปเนาะก็จะมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับแก๊ส อุดมคติเมื่ออุณหภูมิและความดันคงที่นั่นเองค่ะ ค่ะเมื่อเราได้ทราบแล้วว่าทฤษฎีจลน์ของแก๊สได้กล่าวไว้ว่ายังไงบ้างคราวนี้เราลองมาดูทฤษฎีจลน์ของแก๊ส ที่เกี่ยวข้องกับกฎของบอยนะคะ ทฤษฎีจลของแก๊สนะคะอ่า การใช้ทฤษฎีจลนะคะ อธิบายในกฎของบอยนะคะ คุณบอยค่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะที่ได้ทำการศึกษา เกี่ยวกับปริมาตรและความดันที่มีผลต่อ แก๊สนะคะว่ามีผลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อนุภาคของแก๊สนะคะจะมีขนาดเล็กมากค่ะและมีระยะห่าง ระหว่างอนุภาคมาก อันนี้คืออยู่ในข้อข้อแรกข้อที่สองและข้อแรกใช่ไหมคะที่กล่าวในทฤษฎีจลของแก๊สอ่าต่อมาเมื่อเขาทำการ ลดปริมาตรภาชนะลงนะคะลดปริมาตรภาชนะลงเหมือนในภาพเลยค่ะ ตอนแรกปริมาตรคือตามนี้เท่านี้ใช่ไหมคะอ่าตัวนี้จะเป็นที่กดทำให้ปริมาตรมันลดลงนะคะเมื่อเขาเพิ่มแรงกดลงไปซึ่งแรงกดเนี่ยก็เป็นแรงดันเนาะเราเป็นการเพิ่มความดันนะคะอ่ะ เพิ่มลงไปเอ่อกดลงไปทำให้เป็นยังไงคะดูพื้นที่พื้นที่ปริมาตรเป็นยังไงคะพื้นที่ในภาชนะน้อยลง พื้นที่ในภาชนะน้อยลงนะคะปริมาตรความดันเป็นยังไงคะความดันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะเรากดลงแล้วเพื่อลดปริปดลดพื้นที่หรือลดปริมาตรนั่นเอง ปริมาตรลดลงความดันเป็นยังไงคะกดเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ามามาดูต่อ อย่างเช่นอ่าอย่างเช่นอย่างเช่น อย่างเช่นการกดก้านกระบอกฉีดยาการกดก้านกระบอกฉีดยาทำให้ ทำให้ระยะห่างระหว่างอนุภาคของแก๊สกับภาชนะลดลงความถี่ที่อนุภาคแก๊สชนกับผนังภาชนะจึงมากขึ้น ทำให้ความดันของแก๊สเพิ่มขึ้นในทางตรงกันข้ามนะคะการเพิ่มปริมาตรของภาชนะจึงทำให้ความดันของแก๊สลดลงนั่นเอง จึงสามารถอธิบายได้ในทำนองเดียวกันนะคะ อ่า อันนี้คือการทดลองของบอยเนาะทดลองระหว่างปริมาตรและความดัน เมื่อเราเมื่อเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มปริมาตรก็คือเพิ่มพื้นที่ให้แก๊สนั่นเองในภาชนะสังเกตว่าความดันเป็นไงคะเราก็ลดลงแต่เมื่อเรากดกดลงไปนะคะกดลงไปที่กระบอกตรงนี้นะคะนักเรียนเป็นการเพิ่มความดันเนาะทำให้เป็นไงคะพื้นที่หรือปริมาตรเป็นไงคะลดน้อยลงนั่นเองนะ อ่า ต่อมาค่ะ จากการทดลองนี้นะคะของคุณบอยนะคะเขาก็สามารถสรุปเป็นทฤษฎีได้ดังนี้ค่ะ เมื่ออุณหภูมิและมวลของแก๊สคงที่เนาะปริมาตรของแก๊สใดๆจะแปรผกผันกับความดันของแก๊สนั้นๆนะคะซึ่งเมื่อเราเอาความสัมพันธ์ จากการทดลองของคุณบอยนี้นะคะมาทำเป็นสูตรเพื่อคำนวณหาปริมาตรและความดันของแก๊สที่เพิ่มขึ้นหรือที่ลดลงเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะได้ยังไงบ้างเรามาดูกันค่ะ อ่าก็จะได้อย่างนี้นะคะ เมื่อมวลและอุณหภูมิคงที่นะคะคำว่าคงที่ในที่นี้หมายถึงว่าเราควบคุมให้เขาไม่มีการเปลี่ยนแปลง ควบคุมให้คงที่นั่นเองค่ะอ่า เพื่อที่จะศึกษาตัวแปรต่อมาก็คือปริมาตรและความดันนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เขาควบคุมเอาไว้ก็คือมวลนะคะ ก็คือการทดลองทั้งสองหน้าทั้งสองขวดในเมื่อกี้นี้ก็คือมวลก็คือมีมวลเท่ากัน และใช้อุณหภูมิเดียวกันนั่นเอง นี่คือความหมายของคำว่าเมื่อมวลและอุณหภูมิคงที่นะคะ ต่อมาเนาะความสัมพันธ์ที่ได้เมื่อกี้เขาบอกว่าเมื่อปริมาตรเพิ่มขึ้นความดันลดลง เมื่อความดันเพิ่มขึ้น ปริมาตรจะลดลง เมื่อเขียนเป็นความสัมพันธ์จะได้ว่า V V นะคะ แปรผกผันกับ ปริมาตร เมื่อเขียนเป็นสมการจะได้เป็น V แปรผกผัน หนึ่ง ส่วน P นะคะ โดยที่ พี วี เท่ากับค่าคงที่ โดย K เป็นค่าคงที่นั่นเองเนาะอ่ะเมื่อเราศึกษาว่า เมื่อเราเขียนเป็นสูตรเนาะ เราก็จะได้ว่าเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง พี สาม วี สาม ไปเรื่อยๆ อ่า หนูเห็นเลข หนึ่ง สอง สาม ไหมคะ อันนี้นะคะหมายถึงว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปลำดับขั้นเนาะ อย่างเช่น อาร์ พี หนึ่ง เนาะ ที่ความดันหนึ่ง ที่ความดันหนึ่ง ปริมาตรสอง เมื่อเวลาผ่านไปความดันมีการเปลี่ยนแปลง ปริมาตรก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามนะคะ เปลี่ยนแปลงไปยังไงเราสามารถใช้สูตรนี้คำนวณได้เลยเนาะะถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงไปสามขั้นก็จะกลายเป็นสูตร พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง เท่ากับ พี สาม วี สาม เนาะ ไปเรื่อยๆตามการเปลี่ยนแปลงว่าเปลี่ยนแปลงไปกี่ครั้งนั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อ P หรือความดันอ่ะ สัญลักษณ์ P เนาะครูลืมพูดไป P ก็คือความดันนั่นเองค่ะ ความดันมีหน่วยเป็นอะไรบ้างคะนักเรียน มีหน่วยเป็น มิลลิเมตรประหลอด หรือว่ามีหน่วยเป็นบรรยากาศ หรือว่ามีหน่วยเป็นปาสคาล กิโลปาสคาล อ่ะ หรือว่ามีหน่วยเป็น ทออย่างนี้อ่ะ หน่วยของความดันก็มีเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าในเรื่องนี้เราเอ่อเรามักจะเจอในหน่วยของมิลลิเมตรประหลอด หรือว่าในหน่วยของบรรยากาศนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูขอเขียนนิดนึง นะคะ หน่วยของความดันนะคะ P เนาะก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อย หกสิบ มิลลิเมตรประหลอด อันนี้คือมิลลิเมตรประหลอดก็จะสัญลักษณ์ย่อก็คือ อ่า เอ็ม เอ็ม เอช จี หรือเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม หรือจะเท่ากับ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอด มีหน่วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะอ่ะอันนี้ที่เราจะใช้กันบ่อยๆเนาะอ่า ต่อมาค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่า ทฤษฎีของบอยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูโจทย์กันดีกว่าค่ะว่า โจทย์เราจะมีการนำสูตรของกฎของบอยนะคะ มาใช้ได้ยังไงบ้างเนาะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ อ่ะแก๊ส A นะคะ มีปริมาตร สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ภายใต้ความดัน ศูนย์จุดเจ็ด บรรยากาศ ถ้าความดันเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอด แก๊ส A จะมีปริมาตรเท่าใด ถ้าอุณหภูมิคงที่ตลอดการทดลองนะคะ อ่า เมื่อกี้คุณครูลืมบอกเนาะ ขอกลับไปสไลด์หน้านี้แป๊บหนึ่ง อ่ะ ขอกลับมาหน้านี้แป๊บหนึ่ง หนูจะสังเกตเห็น V เนาะ V คือปริมาตร ปริมาตรมักมีหน่วยเป็น C M กำลังสาม หรือลูกบาศก์ ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มี D D M กำลังสาม ก็คือ ลูกบาศก์เดซิเมตรนั่นเอง ซึ่งถ้าเป็น หนึ่ง ซี เอ็ม นะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง มิลลิลิตร รู้จักหน่วย มิลลิลิตร ไหมลูก มา หนึ่ง มิลลิลิตร เท่ากับ นั่นเองเนาะ อ่า คราวนี้ หนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสาม ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะนักเรียน คราวนี้ มิล ก็คือหนึ่ง ก็คือมิลลิลิตรนั่นเอง คราวนี้มันจะมีหน่วยอันนี้ค่ะนักเรียน หนึ่งพัน ซี เอ็ม กำลังสาม อันนี้คือหน่วยของปริมาตรนะคะ จะเท่ากับ หนึ่ง ดี เท่ากับหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามนั่นเองนะคะ ถ้าให้มาเป็นในหน่วยมิลลิลิตรเนาะ ถ้าหากว่าเป็น หนึ่งพัน มิลลิลิตร ก็เท่ากับ หนึ่ง ลิตรเหมือนกันนะคะ อ่า เทียบได้เนาะ คราวนี้ K คืออะไร K คือค่าคงที่เนาะ อ่า มาตัวอย่างกลับมาที่ตัวอย่างกันนะคะ อ่ะ แก๊ส A มีปริมาตร สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ภายใต้ความดัน ศูนย์จุดเจ็ด บรรยากาศเนาะ ถ้าความดันเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอด แก๊ส A จะมีปริมาตรเท่าใด ถ้าอุณหภูมิคงที่ตลอดการทดลองนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ วิธีการทำโจทย์ให้เราอ่านโจทย์สักหนึ่งรอบก่อนนะคะนักเรียน เพื่อที่จะวิเคราะห์โดยรวมว่าโจทย์เราเป็นในลักษณะไหนเนาะ เมื่อเราอ่านเสร็จไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ นักเรียนให้เรากำหนดค่ะ กำหนดตัวแปรว่า หนึ่ง คือโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างเนาะ โจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะ อ่า วิธีทำเราก็เราก็เขียนลงมาด้านล่างอย่างนี้นะคะว่าเออโจทย์กำหนดอะไรให้บ้าง พี หนึ่ง พี สอง พี สาม P เอ่อ วี หนึ่ง วี สอง นะคะ คืออะไร แล้วก็โจทย์ถามหาอะไรนั่นเอง อ่า อันดับแรกเราอาจจะเราอาจจะกำหนดที่โจทย์เลยก็ได้นะคะ อย่างเช่นแก๊ส A มีปริมาตร ปริมาตรของเราสัญลักษณ์ย่อคืออะไรคะนักเรียน V V อะไรเอ่ย วี หนึ่ง อันนี้ให้เป็น วี หนึ่ง นะคะ แก๊ส A มีปริมาตร สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ภายใต้ความดันเท่าไหร่คะ ความดันสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์ <laughs> สัญลักษณ์ย่อของเราค่ะ ก็คือ P นั่นเอง ทำไมให้เป็น วี หนึ่ง ทำไมให้เป็น พี หนึ่ง สังเกตว่า สังเกตว่าเริ่มแรกเนาะเขาก็กล่าวอย่างนี้เลยแล้ว แล้วเขาบอกว่าเมื่อเมื่อเขาให้ปริมาตรและความดันตามที่โจทย์กำหนดมาให้แล้วเขาบอกว่ายังไงต่อรู้รู้ไหม ถ้าความดันเพิ่มขึ้น นี่เห็นไหม ถ้าความดันเพิ่มขึ้นแปลว่าเป็นยังไง ปริมาตรและความดันเริ่มต้น อันนี้ต้องเป็นเริ่มต้น เริ่มต้นเนี่ยให้เป็นหนึ่งเลยค่ะนะคะ ให้เป็นหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เป็น พี หนึ่ง นะคะ พี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศถ้าเขียนสัญลักษณ์ย่อนะคะ เป็นหน่วยก็จะเป็น เอ ที เอ็ม นั่นเอง ส่วนลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก ซี เอ็ม กำลังสามนั่นเอง ถ้าความดันเพิ่มขึ้น นะเพิ่มขึ้น นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง หนึ่ง step ใช่ไหมคะ เป็นเท่าไหร่ ความดันแปลว่า เจ็ดสิบหก เนี่ยคือความดันที่สองแหละ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ คือ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอด เซนติเมตรก็คือหน่วยเป็น ซี เอ็ม เอช จี นะคะ แก๊ส A นะคะ จะมีปริมาตรเท่าใด อันนี้คือคำถามที่โจทย์ต้องการทราบ ถ้าความ ถ้าอุณหภูมิคงที่ แปลว่าเขาควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง มา ต่อมาแก๊ส A เนาะ แก๊ส A มีปริมาตรเท่าไหร่ อันนี้คือเขาถามหา วี สอง นั่นเองว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เมื่อเขียนเอามาเรียบเรียงเราก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะ อ่า พี หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เอ ที เอ็ม พี สอง ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบหก เซนติเมตรประหลอด ซึ่งมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนั่นเอง ถ้าหากว่าเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ เราจะได้ว่า อ่า เจ็ดสิบหก เซนติเมตร ประหลอดเนี่ยเท่ากับ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอด ซึ่ง เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นั่นเองนะคะ การที่เราจะคำนวณเข้าสูตรนะคะนักเรียน เราต้องเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ หนึ่ง P พี หนึ่ง เนี่ยเขาให้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด เอ ที เอ็ม เนาะความดัน เพราะฉะนั้น พี สอง เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วย เอ ที เอ็ม เหมือนกัน อ่า นักเรียนอาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนให้เป็นหน่วยมิลลิเมตรประหลอดหรือเซนติเมตรประหลอดเหมือนกับอันด้านหลังไอ พี สอง ล่ะคะ คือจริงๆแล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ได้ขอแค่ให้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถคำนวณได้ออกมาได้คำตอบเหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าหน่วยเหมือนกันแล้วเราแทนค่าสูตรนะคะนักเรียน ซึ่ง ที่ครู แทนหน่วยเป็น เอ ที เอ็ม เนาะ เปลี่ยนเป็น เอ ที เอ็ม เนื่องจากว่าหน่วย เอ ที เอ็ม มันจะเป็นตัวเลขตัวน้อยๆเนาะ มันจะมีค่าน้อยกว่าเห็นไหม อันนี้ เจ็ดสิบหก เจ็ดร้อยหกสิบ เลย เวลาเราคำนวณมันจะเป็นไงคะ มันต้องใช้การคูณจำนวนเยอะมันก็ใช้เวลาคูณเยอะด้วยใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นครูก็เลยลองเปลี่ยนให้เป็นตัวเลขตัวน้อยๆก่อนนั่นเองนะคะ ส่วนต่อมา พี หนึ่ง วี หนึ่ง อ่า วี หนึ่ง เขากำหนดให้เป็น สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะ อ่า แล้วก็ถามหา วี สอง เนาะ ครูก็จะกำหนดให้มันเป็นข้อๆไปอย่างนี้เนาะ วิธีแสดงวิธีทำนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเมื่อเราได้แล้วเนาะ เราก็จะมาแทนค่าในสูตรกฎของบอยนั่นเองค่ะ ข้อนี้จากกฎของบอยเขาบอกว่ายังไงคะ จะได้ว่าเป็น พี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง วี สอง เนาะ โจทย์ต้องการทราบหา วี สอง แล้วก็ย้ายข้างสมการหา วี สอง นะคะ อ่า เราจะแทนค่าก่อนแล้วค่อยย้ายก็ได้ หรือว่าเราจะย้ายข้างสมการก่อนแล้วค่อยแทนค่าก็ได้ อย่างครูครูก็จะสะดวกย้ายข้างสมการก่อน แล้วแทนค่าทีเดียวนั่นเอง จากสูตรเป็นแบบนี้เนาะ พี หนึ่ง วี หนึ่ง เป็น P พี สอง วี สอง เนาะ ครูต้องการทราบ วี สอง ครูก็จะยัง วี สอง มันคูณอยู่กับ P พี สอง ใช่ไหมคะ ครูจะทำการย้าย พี สอง นะคะ จากคูณกับ วี สอง เมื่อย้ายข้างสมการ อ่า ย้ายมาฝั่งตรงข้ามจากคูณเขาจะต้องมาเป็นหารนั่นเอง ตัวนี้ก็จะตัดไปนะคะ แล้วก็จะได้เป็นสูตรแบบนี้นั่นเอง เมื่อได้สูตรแบบนี้เราก็จะแทนค่าในสมการเนาะ อ่ะ พี หนึ่ง คืออะไรคะ พี หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด เอ ที เอ็ม วี หนึ่ง ที่เราที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และ พี สอง นะคะ ก็คือเราก็เทียบแล้วเนาะได้เป็น หนึ่ง เอ ที เอ็ม แล้วก็แทนค่าลงไป อาครูแนะนำว่าให้แทนค่าหน่วยด้วยนะคะ อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยให้เหมือนกันนะคะ นักเรียนถ้าหน่วยไม่เหมือนกันแล้วเรามาคำนวณคำตอบเราจะผิดนะคะ และการที่เราใส่หน่วยลงไปตอนที่เราแทนค่านะคะ จะช่วยให้เราเหมือนเป็นการเตือนความจำเราอีกถึงครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเราเปลี่ยนหน่วยหรือยัง อย่างเช่นตัวนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนหน่วยหน่วยเราก็จะตัดไม่ได้เนาะ เพราะมันคนละหน่วยกันนะคะ อย่างนี้ ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ เอ ที เอ็ม เนาะ หน่วย เอ ที เอ็ม ก็จะตัดหน่วย เอ ที เอ็ม ได้นะคะ เขาส่วนกันอยู่แปลว่าเขาหารกันอยู่นั่นเอง หน่วยที่เหลือก็จะเป็นเหลือเป็นหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเป็นหน่วยของปริมาตรนั่นเอง เมื่อเรานำ ศูนย์จุดเจ็ด คูณกับ สามร้อยห้าสิบ ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็สรุปได้ว่าเมื่อความดันเพิ่มขึ้นเนาะ เป็น เจ็ดร้อย อ่า ไม่ใช่ เจ็ดร้อยสิ เจ็ดสิบหก เซนติเมตร เหมือนที่โจทย์กล่าวนะคะ แก๊ส A นะคะ จะมีปริมาตรนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า เซนติ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จไปแล้วเนาะ ต่อมาเป็นตัวอย่างที่สองกันค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ แก๊สฮีเลียมค่ะ จำนวนหนึ่งบรรจุในถังปิดที่ปรับขนาดได้ จากการทดลองพบว่าที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเนี่ย วัดความดันได้ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด ในปริมาตร สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าขยายปริมาตรเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ความดันจะลดลงกี่มิลลิ กี่มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เขาถามหาอะไรคะนักเรียน เขาถามหา เป็นไง เขาถามหาความดันลดลงกี่ลูกบาศก์มิลลิเมตรประหลอด เขาถามหาความดันและระบุด้วยว่าต้องกี่มิลลิเมตรประหลอด แปลว่ายังไง ต้องคำนวณออกมาให้เป็นในหน่วยมิลลิเมตรประหลอด อ่า อันดับแรกเรามาทำอย่างนี้ก่อน มาดูก่อนว่าโจทย์เขากำหนดอะไรให้เราบ้าง อ่า ปากกาครูอยู่ไหน อ่า นี่ แก๊สฮีเลียมนะคะ แก๊สฮีเลียมมีจำนวนหนึ่งบรรจุในถังปิด ถังปิดนะคะ ที่ปรับขนาดได้ ปรับขนาดได้แปลว่าปรับปริมาตรได้นะคะ จากการทดลองพบว่าที่อุณหภูมิ ที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส วัดความดันได้เท่าไหร่ วัดความดันได้ วัดความดัน ความดันเป็น P ใช่ไหมคะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอด เอช จี นะคะ ในปริมาตร ปริมาตรก็คือ V นะคะ V เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซี เอ็ม กำลังสาม ถ้าขยายปริมาตรเพิ่มขึ้น ขยายปริมาตรเพิ่มขึ้น อีก เพิ่มขึ้นนะ เพิ่มขึ้นอีกนะ สองร้อยห้าสิบ ก็คือเพิ่ม V นะคะ บวก V เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ความดัน เท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น P อันแรกก็คือ พี หนึ่ง เนาะ V อันนี้ก็คือ วี หนึ่ง เริ่มต้น ถ้าขยายเพิ่มขึ้น แปลว่าปริมาตรตัวนี้ต้องเป็นปริมาตรที่สอง อ่า อันนี้ก็คือ พี สอง แต่สังเกตคำนี้ ถ้าขยายปริมาตรเพิ่มขึ้นเป็นยังไง วี สอง เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เลยไหมคะนักเรียน ไม่ใช่เนาะ จะต้องเอา สองร้อยห้าสิบ เนี่ยไปบวกกับปริมาตรเริ่มต้นก่อนถึงจะได้ วี สอง นั่นเองนะคะ อ่า อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ เดี๋ยวครูขอ มา เพราะฉะนั้น พี หนึ่ง นะคะ จะเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ เหมือนที่โจทย์กล่าวเนาะ พี สอง คือสิ่งที่ต้องการหานะคะ ในหน่วยของมิลลิเมตรประหลอดนั่นเอง ต่อมา พี หนึ่ง เนาะ พี หนึ่ง เอ่อ วี หนึ่ง ค่ะ วี หนึ่ง วี หนึ่ง โจทย์กำหนดให้เป็น สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็ วี สอง โจทย์ให้มา เขาบอกว่าขยายเพิ่มขึ้นอีกเป็น สองร้อยห้าสิบ แปลว่าเพิ่มขึ้นจากเดิม จากเดิมเนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ ก็เพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ก็แปลว่าต้องเอา สี่ร้อยยี่สิบ บวก สองร้อยห้าสิบ ซึ่งจะเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ อ่ะ เราก็นำมาแทนค่าในสูตรกฎของบอยได้เลยค่ะ เมื่อแทนค่าเนาะ อ่ะ ก่อนแทนค่าแล้วก็ย้ายข้างสมการให้เรียบร้อยเนาะ ก็จะได้เป็น พี สอง ตัวนี้นะคะ ก่อนจะได้เป็น พี สอง เนาะ พี สอง ต้องการหา V เนี่ย อยู่กับ พี สอง ใช่ไหมย้ายข้างสมการให้เหลือแค่ วี สอง เนาะจาก ให้เหลือแค่ พี สอง เพราะฉะนั้น วี สอง ก็ต้องย้ายจากคูณมาเป็นหารเนาะก็กลายเป็น วี สอง นะคะตัดทิ้ง ก็จะได้ โจทย์จะได้สูตรอย่างนี้แล้วก็แทนค่า แทนค่าลงไปเนาะก็จะได้เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์ ใช่ลูกบาศก์สิ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรประหลอดเนาะคูณกับ สี่ร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็หารด้วย หกร้อยเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหน่วยเหมือนกันตัดกันได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาคูณกันหารกันจะได้คำตอบเป็น สองร้อย แปดสิบสองจุดศูนย์เก้า มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แต่จริงๆแล้วเราตอบได้เลยไหมคะ ยังตอบไม่ได้นะคะ เขาถามว่ายังไงเอ่ย ความดันลดลงกี่มิลลิเมตรประหลอด เขาถามแค่ส่วนที่ลดลง เขาไม่ได้ถามว่า เป็นเท่าไหร่ใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้น อันนี้คือลด อันนี้คือลดจากจาก สี่ร้อยห้าสิบ เหลือ สองร้อยแปดสิบ แต่เขาถามแค่ว่าลดลงกี่ มิลลิเมตรประหลอดนะคะ เราจะต้องนำ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ ความดันแรกนะคะ ลบด้วยความดันที่เราหาได้คือความดันที่สองที่มีการเปลี่ยนแปลง เราจะได้ เราจะทราบความดันที่ลดลงนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ซึ่งคำตอบก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะคะ มิลลิเมตรประหลอดนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เรื่องของกฎของบอยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในเรื่องกฎของชาลกันนะคะ ในคลิปถัดไปเนาะ Part ทู นั่นเอง